คุณคิดเอาเนี่ยไม่ต้องบวกลบคูณหารได้เลยคุณคิดเอาว่า
ครับ
คุณเลี้ยงหมูแล้วเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นชาวบ้านชาวช่องบ้านใกล้เรือนเคียงนะมันคิดว่าควรทำไหม
ครับ ผมเชื่อว่ามันอยู่ที่จิตสำนึกของคนเราว่าอาจารย์
ถ้ายังทนอยู่นะบอกก็แล้วไม่ไปนะไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยเรื่องกฎหมายภาษาชาวบ้านนะครับคุยสนุกฟังง่ายเข้าใจง่ายนะครับกับทนายอนันต์แย้มเกษรนะครับ
โดยพิธีกรขี้สงสัย
กับทนายฝีปากกล้าครับ
ขี้สงสัย ขี้หมู ขี้หมูแล้ววันนี้ขี้มันสงสัยเอาขี้หมูมา
เดี๋ยว อาจารย์สวัสดีอาจารย์ก่อนสวัสดีอาจารย์ครับผม
เฮ้ย สวัสดีคุณกิติ ขี้มันไหล
ขี้อะไรอาจารย์พูดถึงขี้แล้วเนี่ยผมก็สงสัยเรื่องขี้ไหมอาจารย์
ขี้หมูไหลแต่ไอ้นั่นขี้หมูไหลแต่คุณขี้สงสัย
ครับถูกต้องโอเคเมื่อพูดถึงขี้แล้ว มันก็เหม็นอาจารย์ทีนี้มันมีสุภาษิตว่าอะไรอาจารย์ มันมีสุภาษิตเขากล่าวไว้ว่า ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไรมาเจอกันมันหมายความไงอาจารย์
อ้าว
หมายว่าไงครับ
คนจังไรคือคนชั่ว
ครับ
ขี้หมูไหลคือไอ้คนจังไรเนี่ยอยู่ๆมันจังไรได้ไหมมันไม่ได้
ไม่ได้อาจารย์
มันต้องมีความชั่วมาอยู่นานๆๆๆๆชั่วมาตลอด
ครับ
พอชั่วมันสะสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ล่ะ
<laughs>
มันจะไหลเหมือนขี้หมู
ออกก็เวลาฝนตกมาขี้หมูไหลเงี้ยเหรอ
ก็ใช่ไงพอฝนตกขี้หมูไหลคือขี้หมูไหลมาอันนี้
ไหลมาอันนี้ก็ไหลมานี่ก็ไหลมาแบบนี้
ก็ความชั่วออกมาแล้วความชั่วออกมาแล้ว
มาบรรจบกัน มาบรรจบกัน
ก็ใช่ไง
ก็กลายเป็น
ขี้หมูไหลความชั่วไหล
คนจะไหลมาเจอกัน
มาเจอกัน แต่คุณ อะไร
<laughs>
คุณอะไร
กิติ
เป็นคนอะไร
ผมเป็นคนดีอาจารย์
ผมเป็นคนดี คนดีต่อคนดีเจอกันก็เจริญรุ่งเรือง
เจอกัน เจอเรือน
แต่คนชั่วต่อคนชั่วคนจะไรคนจะไรมาเจอกันก็
ก็บรรลัยกันไปข้างหนึ่ง
บรรลัยวิบัติ
ที่ผัด อาจารย์พอพูดถึงเรื่องขี้หมูอาจารย์ ผมก็มีเรื่องขี้สงสัยอาจารย์อีกแล้ว
ทำไม
อาจารย์เนี่ย คือมีคนน่ะ มันร้องมามีคนทักผมมาว่าพี่ ช่วยคุยเรื่องนี้หน่อย หนูทนไม่ไหวแล้วพี่เอาทำไม
คุยเรื่องอะไรเรื่องขี้หมู
เรื่องขี้หมูนี่แหละ
<laughs>
ว่า
เรื่องขี้หมูเนี่ย
ใช่เรื่องขี้หมูเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้ต่อไปนะ มันจะมีขี้ไก่ขี้เป็ดขี้คนก็เอา
ใช่ใช่อาจารย์
เดี๋ยว คุณรวมที่ขี้ทีเดียว เอาไม่ใช่
เอาเรื่องนี้ก่อน
คือผมรำคาญเอาเทปและขี้มาเอารวมขี้เดียวกันเลยได้ไหมอย่างงี้ได้ไหม
ไม่ได้อาจารย์เพราะว่าไอคนที่เขาฝากถามผมมาเนี่ย
ฝากถามจะว่าขี้หมู
เขาขี้หมูเลยอาจารย์เขาตรงประเด็นเลยขี้หมูเพราะว่าเขาประสบเหตุด้วยตนเอง คือมันมีชาวบ้านเนี่ย เขามาเลี้ยงหมูในชุมชนอาจารย์
เหมือนฟาร์มนี่ใช่ไหมข้างหลังเรานี่ใช่ไหมเลี้ยงนี่ใช่ไหม
อันนี้ฟาร์มหมูเหมือนฟาร์มหมูอันนี้
นี่เหมือนฟาร์มหมูนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยว่า
เอายกตัวอย่างเฉย
คือเลี้ยงหมูแบบนี้
เลี้ยงหมูแบบนี้
อันนี้รู้สึกว่าในรูปนี้เป็นหมูหลุมนะอาจารย์
หมูหลุม
ก็เลี้ยงหมูหลุมนะครับเป็นหมูหลุม
อ๋อ ไอหมูหลุมขี้ไม่เคยเหม็น
ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ครับถ้าเลี้ยงถูกสุขลักษณะครับผม
ถ้าไม่ใช่หมูหลุมนี่ขี้จะเหม็น
ก็ คือคำว่าหมูหลุมคืออาจารย์เวลาหมูมันถ่ายมูลถ่ายอยู่แล้วไปมันจะลงไปข้างล่างเพราะว่าการทำหมูหลุมเนี่ยเขาจะมีทำเป็นชั้นๆๆขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เขาขุดหลุมไปประมาณสัก90หรือเมตรหนึ่งเนี่ยแล้วก็รองพื้นเป็นชั้นๆชั้นขึ้นมาอาจจะด้วยแกบด้วยดินก็สลับกันไปนู่นนี่นั่นแล้วเวลาเอาหมูเนี่ยไปเลี้ยง
ครับ อืม อืม
พวกมูลหมูต่างๆเนี่ยมันก็จะเวลามันถ่ายมันก็จะลงไปข้างล่าง
อืม
มันจะซึมลงไปข้างล่าง
อืม
แต่ว่าไอการเลี้ยงหมูแบบว่าทั่วๆไปที่เขาใช้ก็คือเลี้ยงบนพื้นซีเมนต์
อืม
เวลาหมูเนี่ยมันถ่ายมูลถ่ายอุจจาระขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องรดน้ำฉีดและเพื่อให้มันไหลออกไป ตามข้างๆมันก็เหม็นมันก็ส่งกลิ่นใช่ก็ส่งกลิ่นเหม็น
เหม็นส่งกลิ่นเหม็นเอาชาวบ้านชาวช่องเหม็นเอาอย่างเงี้ยเอาแล้วถามว่ายังไงสงสัยยังไง
ทีนี้ ไอชาวบ้านคนนี้ก็ถามผมว่าพี่ มีชาวบ้านเขาเลี้ยงแบบนี้มามันส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณเลยเนี่ย ในแง่ข้อกฎหมายอาจารย์เนี่ยมันทำได้ไหมอาจารย์
อ้าว คุณคิดเอาเนี่ยไม่ต้องบวกลบคูณหารได้เลยคุณคิดเอาว่า
ครับ
คุณเลี้ยงหมูแล้วเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นชาวบ้านชาวช่องบ้านใกล้เรือนเคียงนะมันคิดว่าควรทำไหม
ครับ คือในแง่ของผมมันก็ไม่น่าจะควรทำ
ผิดกฎหมายเลยถ้าคุณทำผิดกฎหมายเลย
นะครับแต่อาจารย์เขาบอกว่าเอ้ยมันเลี้ยงในพื้นที่บริเวณของเขาอะเป็นพื้นที่ของเขาอะ
ใช่ ไม่ว่าการเลี้ยงในบ้านคุณ
คุณจะไม่ยุ่งอะไร ครับ
เลี้ยงบริเวณคุณ
ครับ
แล้วกลิ่นเหม็นได้อยู่ในบริเวณคุณเปล่า
มันไม่อยู่มันก็กระจาย
ไม่อยู่คุณผิดกฎหมายที่พรบสาธารณสุขติดคุก 3-4 เดือนปรับด้วยอะไรด้วย
อันนี้เราจะแนะนำชาวบ้านหรือจะแนะนำผู้เลี้ยงยังไงว่าเราควรจะเลี้ยงที่ไหนยังไงอาจารย์ควรแนะนำยังไงอาจารย์
ก็คุณเลี้ยงตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณแต่ขอให้กลิ่นเนี่ยอย่ามารบกวนชาวบ้านเขา
ครับ
คุณมีที่ไร่ที่นาไปไร่ไปนาคุณก็เลี้ยงไปไร่ไปนาคุณมีที่ไหนก็ว่าไป
ครับ
กลิ่นมันจะไม่ได้รบกวนพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา
ครับ
คุณไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญเอาสมมุติว่า
ครับ
บ้านผมเลี้ยง
ครับ
ส่งกลิ่นเหม็นบ้านคุณ
ครับ
คุณยอมไหม
ไม่ยอมนะครับผม
อ้าวแล้วถ้าบ้านคุณเลี้ยงส่งกลิ่นเหม็นบ้านผมผมยอมไหม
เขาก็ไม่ยอมแหละ
อ้าวก็แค่นี้มันจะไปบวกลบคูณหารก็คุณคิดเอาสิ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านคนนี้ก็ร้องว่าเขาเนี่ย คือเขาเป็นผู้หญิงนะฮะบางทีเขาแพ้
จะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่มันสร้างเดือดร้อนรำคาญไม่เกี่ยวผู้หญิงผู้ชาย
ใช่อาจารย์เขาแพ้เขามีอาการ คือว่าผิดกระบูน
ก็นี่ไงไอ้ผิดกระบูนน่ะ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกผิดกระบูนครับ
อีหยังวะดิ
เออ
จะพูดอีหยังวะดิผิดกระบูนกระบูนค่อยบ่รู้เว้ย
เออก็ อ่า คือคำว่าผิด
กระบูนอะไร
คือเป็นภาษาอีสานอาจารย์
ในส่งภาษาอีสานเนี่ยคุณอีสานลองส่งดิ
เอ่อ
พูดภาษาอีสานเลยเอาพูดมา
อาจารย์เอาอีสานเอาพูดอีสานอีสาน
อีสานพูดดิ เอานี่
<laughs> อาจารย์โอเคอาจารย์
เก่งเก่งนี่มันต้องแบบนี้ดิ
ก็คือ <laughs> ก็เพราะว่าคือ
คุณแสดงคุณพูดอีสานได้
ก็อีสานอาจารย์ชัดเจนอาจารย์นะคือทีนี้ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาผิดกระบูนชาวบ้านชาวช่องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมันผิดกระบูนก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะโดยไม่รู้สาเหตุ
ผิดกระบูน
เวลากลิ่นนี้เข้ามาปะทะร่างกายปะทะจมูกทีไรเนี่ย มันวิงเวียนศีรษะตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเกิดความทุกข์ระทมใจไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะว่าไอ้คนที่เลี้ยงก็เป็นเพื่อนบ้านกันเวลาจะพูดจะบอกกล่าวทีก็เกรงอกเกรงใจกันกลัวจะผิดใจกันนี่คือเพื่อนบ้าน
นี่ล่ะถ้าเหตุเกิดจากคุณทำให้เขาขึ้น
ครับ
ไส้
ครับ
อาเจียนหรือเขาต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
ครับ
สาเหตุมาจากบ้านคุณจากความเดือดร้อนรำคาญจากการขี้หมูไหลคุณไม่ล้างขี้หมูทำให้ขี้หมูเหม็นเนี่ย
ครับ
คุณอาจจะต้องไปชดใช้ค่ารักษาพยาบาลเขาอีก
อืมครับ
นี่คุณนอกจากจะผิดพรบอะไรพระราชบัญญัติสาธารณสุขแล้ว
สาธารณสุขครับ
ติดคุกมีปรับแล้วนะ
ครับ
คุณจะต้องไปชดใช้ค่าเสียหายที่เขาไป
ให้กับผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบด้วยอาจารย์
ก็ใช่ไงก็เขาไปอยู่โรงพยาบาลเพราะคุณเขาอ้วกแตกอ้วกแตนน่ะ
อืม ทีนี้ อาจารย์จะแนะนำชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแบบนี้ยังไงอาจารย์ควรจะไปบอกเขาตรงๆหรือว่าควรจะไปแจ้ง เจ้าหน้าที่หรือยังไงดีอาจารย์เพราะว่ามันเป็นเพื่อนบ้านกันถ้าเผื่อไปทำอะไร เกินไปก็กลายเป็นมองหน้ากันไม่ติดแล้วอาจารย์
ไอ้เอางี้คุณไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสจอะไรไปบอกก่อน
เอาไงดี ครับ ครับ
ว่าไอ้นี่มันเดือดร้อนรำคาญฉันเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นตลอดเวลาเพราะฉันแพ้กลิ่นเมื่อเอาอย่างนี้นะถ้าเกิดเขามีลูกเด็กเล็กแดงนอนอยู่ก็ทำไงนักเรียนมาเนี่ยเวลาเรียนกลับมาแล้วแทนที่เขาจะมาดูแลหนังสือแล้วขี้หมูมันเหม็นตลอดเวลาเนี่ยมันอยู่ได้ไหมล่ะ
ครับ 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 ฮะ ครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้นอาจารย์ผมเชื่อว่า เจ้าของที่เขาเลี้ยงเองเขาก็ได้ผลกระทบเหมือนกันแต่ ผมเชื่อว่ามันอยู่ที่จิตสำนึกของคนเราว่าอาจารย์ว่าโอเคเมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดผลกระทบต่อชาวบ้านที่ละแวกใกล้เคียงกันเนี่ย มันอยู่ที่จิตสำนึกว่าคุณควรที่จะหาสถานที่ใหม่ไหมควรที่จะเลี้ยงตัวนี้ต่อไปไหม
ไม่ต้องหาสถานที่คุณต้องไปหาสถานที่ใหม่เลยคุณต้องมีจิตสำนึกต้องดูแลว่าไอ้กลิ่นของคุณเนี่ย
ใช่ไหมฮะอาจารย์ ครับ อืม
นะคุณอยู่กับขี้หมูทุกวันทุกวันคุณอาจจะไม่ได้กินหรือได้กลิ่นน้อยแต่ไอ้คนอยู่ข้างบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
วันดีคืนดีก็นอนดมขี้หมูทั้งลูกทั้งญาติพี่น้องปู่ย่าตายายกันนอนดมขี้หมูคุณเนี่ย
ครับ ใช่อาจารย์บางทีโอ้โหลมพัดปลิวมาป๊า
เอาก็ใช่ไง
ดเข้าเต็มเต็มเลยอย่างเงี้ย
เอาแล้ววันดีคืนดี
มันบางทีมันทนไม่ไหว
วันดีคืนดีก็นอนดมขี้หมูคุณอ่ะเอาแล้วดูดเกิดปอดดมไปดมไปปอดก็เป็นมะเร็งคุณรับผิดชอบป่ะล่ะ
อ่า ครับผมแล้วถ้าในแง่แบบนี้อาจารย์ควรจะแนะนำทั้งสองฝ่ายยังไงว่าคนที่เลี้ยงกับคนที่โดน โดนกระทบ ต่อความเสียหายเนี่ย
เอาไม่ต้องแนะนำไม่ต้องแนะนำเขามีจิตสำนึกเอาให้เขามีจิตสำนึกแล้วกัน
อาจารย์ ให้มีจิตสำนึกก่อน
เมื่อเขามีจิตสำนึกว่าเขาเลี้ยงแล้วเนี่ยมันเหม็นชาวบ้านเขา
ครับ
คุณก็ควรจะหาที่ใหม่ไป
ครับ
ไล่ไปนาไปในตรงสวนหรือทำอะไรหรือจะปิดคอกอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
คุณไปหาเขาซะ
ครับ
หาที่เลี้ยงที่อะไรให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาช่องเขาเดือดร้อนคือแค่นี้ทำแค่นี้
นะ ก็แค่นั้นเองก็ทำแค่นั้นเอง
มันจะไปบวกลบคูณหาร
ครับท่านผู้ชมครับก็เพราะฉะนั้นแล้วครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า มันอยู่ที่จิตสำนึก ของคนนะครับว่า คือเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนเลี้ยงหมูเนี่ย มันจะไม่ได้รับกลิ่นหมูเพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่จิตสำนึกของคนเราบางครั้งบางทีชาวบ้านอยู่แล้วใกล้ละแวก ใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากจะพูดอะไรเพราะว่าเวลาพูดไปแล้วก็จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกันเปล่าๆเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ที่จิตสำนึกของคุณนะครับว่าเราจะทำไหมครับ
ก็ใช่ แต่ว่าถ้าทนไม่ได้นะถ้าทนไม่ได้ต้องไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจไปแจ้งสุขาภิบาลไปแจ้งเลยดำเนินคดีเลยถ้าเกิดเขายังไม่ดำเนินยังไม่ยกย้าย
ก็สามารถแจ้งได้เลยนะอาจารย์นะในแง่กฎหมายคุณผิด
แจ้งเลยแจ้งเลยถ้ายังทนอยู่นะบอกเขาแล้วไม่ไปนะไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
ครับ ก็ทำได้เลย
เอาทำเลยไปทำเลย
เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำผู้หญิงคนนี้ว่าก็คือถ้า คนคนนั้นไม่มีจิตสำนึกและถ้าคุณเองได้รับผลกระทบเนี่ย เมื่อเจรจากันไม่รู้เรื่องแล้วคุณก็อาจจะต้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่
ก็มันเป็นเหตุรำคาญไง
นี่ทำความแค่นั้นเอง
เหตุรำคาญให้ชาวบ้านชาวช่องเขารำคาญ
ก็ ในแง่กฎหมายคือทำได้นะอาจารย์นะ
ทำได้ดิกูตักก็เกิดคุณทำไม่ได้คุณก็นอนดมขี้หมูไปดิ
ใช่ครับ
ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไปแจ้งดิ
อันนี้มันตรงกันกับฝนตกขี้หมูไหลไหมอาจารย์
ก็
ฝนตกมาขี้หมูมันไหลออกมามันสร้างความรำคาญ
ไม่อันนี้ ไม่อันนี้คุยเรื่องอะไรเนี่ย
ฝนตกขี้หมูไง
ไม่คุยเรื่องหมูป่ะเนี่ย
ขี้หมูอาจารย์
ขี้หมูจะไหลไม่ไหลมันเหม็นก็ เรื่องนี้ดิก็เรื่องคุยเรื่องหมู
โดยเฉพาะอาจารย์ช่วงเวลาฝนตกอาจารย์
ใช่
เวลาฝนมันตกมามันสาดขี้หมูมันไหลอาจารย์
ขี้หมูไหล
มันไหลเข้ามาแล้วทำให้มันส่งกลิ่นเหม็นหนักขึ้นไปอีกนี่นะ เป็นที่มาบอกว่า
ไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
ฝนตกขี้หมูไหลอาจารย์
ฝนตกขี้หมูไหลก็อย่าให้ไหลโดนชาวบ้านเขาดิ
ครับผม นั่นแหละเพราะฉะนั้นในแง่ข้อกฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าเราทำสิ่งใดแล้วเกิดความรำคาญกับเพื่อนบ้านไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราปรับเปลี่ยนได้ก็ควรปรับนะครับหาวิธีจัดการแก้ไขนะครับเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้น
อ้าวแล้วบอกจะถามว่าหมูกิโลเท่าไหร่อาจารย์ไปตลาดหรือเปล่าเนี่ยหมดเวลาแล้ว
โอ้ หมดเวลาแล้วคือตอนแรกว่าจะถามอาจารย์อยู่ว่าช่วงนี้ราคาหมูแพงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้คุยกันเทปหน้าแล้วกันวันนี้อาจารย์เวลาหมดแล้วนะอาจารย์เพราะทีมงานยกเวลาแล้วงั้นเราลาท่านผู้ชมไปก่อนนะอาจารย์นะ
ถามไม่ได้แล้วไม่ให้ถามแล้วหมดเวลาแล้ว ครับ ลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ